ให้ทุกคน ทำภาวนา ในลักษณะอย่างนี้ทำภาวนาด้วยจิตด้วยใจในลักษณะอย่างนี้ คือทำให้พระเจ้ารัก ทำให้พระธรรมรัก ทำให้เข้าเป็นอันเดียวกันกับพระรัตนตรัย นั่นแหละ คือการทำภาวนา อย่าได้เห็นว่าการทำภาวนาเป็นเรื่องหลับหูหลับตาบ้าบ้าบอบอเป็นเพียง พิธีรีตองไปเสียเลย อย่างน้อยที่สุดขอให้เห็นว่า ไอ้การอ้อนวอน นี่เป็นการทำภาวนา ที่ มีค่าที่สุดจำเป็นที่สุด ที่ทุกคนจะต้องทำต่อสิ่งสูงสุด แล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรเป็นสิ่งสูงสุด พวกถือพระเจ้าก็มีพระเจ้า พวกที่ไม่เรียกว่าพระเจ้าก็เรียก ว่าพระธรรม หรือแล้วแต่จะเรียกว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด มันก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นการมอบตัวให้ แก่พระเจ้าหรือแก่พระธรรมการทำภาวนานี่ มันเป็นเหมือนการ ลงจิตลงใจให้สัตย์สัญญาปฏิญาณเป็นการมอบตัวให้แก่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือให้แก่ธรรมะสูงสุดรวบยอด หรือว่าให้แก่พระเป็นเจ้าสูงสุดก็ตามใจก็แล้วแต่จะเรียก ทั้งการทำภาวนาในความหมายอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จะพูดชัดอีกทีก็จะพูดว่าเป็นการขอรับทำงาน ตามแต่จะใช้ เป็นการขอรับทำการงาน ตามแต่ท่านจะใช้ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากแต่ประการใด นี่คือการอ้อนวอนพระรัตนตรัย ที่แท้จริง อย่ามัวเล่นตลก หรือว่าว่ากันแต่ปาก จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอให้มีการ อ้อนวอนพระรัตนตรัยเหมือนที่เราอ้อนวอนพ่อแม่เมื่อเราต้องการอะไร จนได้สิ่งนั้น นี่คือการอ้อนวอน ที่มีความหมายที่มีเหตุผลที่ควรกระทำ และเมื่อกระทำลงไปแล้วมันก็เป็นการทำภาวนา มอบตัวให้แก่พระรัตนตรัยขอรับทำงานทุกอย่างทุกประการ ตามแต่ท่านจะใช้ ที่ถูกก็คือตามที่สติปัญญาของเราที่เห็นพระรัตนตรัยแล้วจะมองเห็นได้เองว่าเราควรจะทำอย่างไร พระรัตนตรัยจะมีปากที่ไหนมาใช้เรา มันจะมีขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว ความรู้สึกก็จะเกิดขึ้นในจิตใจเราเองว่าท่านต้องการให้ทำอะไร อย่างในศาสนาคริสเตียนเขาเขียนไว้ชัดว่า พระเจ้าต้องการให้เรารักผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้ารักเราอย่างนี้มันก็ได้มันก็ง่าย มันชัดดีแล้ว ที่ในพุทธศาสนานี่จะว่าอย่างไรเรากล่าวได้ไหมว่า พระพุทธเจ้าต้องการให้เรารักผู้อื่นเหมือนที่พระพุทธเจ้ารักเรา ถ้ายอมรับว่ามันเหมือนกันมันก็ทำได้ปฏิบัติได้โดยหลักอันเดียวกัน แต่ว่าเรามองดูแล้วมันไกลกว่านั้น คือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความมุ่งหมายให้เราประพฤติประโยชน์ หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น หลักการมีอย่างนั้น ความมุ่งหมายมีอยู่อย่างนั้น แสดงชัดเจนอยู่อย่างนั้น นี่เราอ้อนวอนพระรัตนตรัยด้วยการตั้งใจ ทำให้สำเร็จตามนั้น เพื่อเกิดประโยชน์ขึ้นมาทั้งแก่ตัวเองและแก่ ส่วนรวมทั้งหมด อย่างค่ำลงจะทำภาวนาในส่วนนี้ นั้นก็ทำ นึกค้นหาหนทางวิธีจะทำประโยชน์ตนและประโยชน์ ผู้อื่น ให้ได้ โดยตั้งใจจะสนองคุณพระรัตนตรัย แล้วพอรุ่งขึ้นสว่างขึ้นก็ทำจริงๆลงไป นี่เรียกว่า ทำภาวนา ทั้งหมดนี้พอจะสรุปความว่าเป็นการทำภาวนา ในทางของศรัทธาคือเจริญศรัทธานั่นเอง ได้บอกแล้วต้นว่าคำว่าภาวนาแปลว่าทำให้เจริญ นี่เจริญศรัทธา ก็ทำศรัทธาให้มันมากให้มันเจริญ ขอทุกคนไปคิดดูให้ดี และขอให้ได้ทำภาวนาอันนี้ทุกค่ำเช้าเข้านอน คือทำความรู้สึกในจิตใจ ที่ให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือในสิ่งสูงสุดเรียกรวบยอดว่าธรรมะสูงสุด ก็ได้ ก็จะเกิดเป็นนิสัย ที่ดีที่งามขึ้นมาโดยไม่รู้สึกตัว นี่คือผลของภาวนาที่ถูกต้อง อ้าวทีนี้มาถึง อันดับที่สอง การทำภาวนาในระดับ สมาธิ คือทำสมาธิให้เจริญ ก็เป็นสมาธิภาวนา เรียกว่าเจริญสมาธิ ได้เคยอ่านพบหนังสือบางเล่มเขาเขียนไว้ว่า ฝรั่งคนหนึ่ง เขาว่าอ่านบทละคร ของเชคสเปียร์สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ยังดีกว่าไปนั่งหลับตาเข้าฌานโง่โง่ตามแบบชาวอินเดียตั้งร้อยปี ฝรั่งคนนั้นเขาว่าอย่างนี้ แต่ว่าโยคีนั่งหลับตาเข้าฌานตามแบบของโยคีในอินเดียตั้งร้อยปี ฝรั่งคนนี้ก็ไปอ่านบทละครเชคสเปียร์เสียสักชั่วโมงสองชั่วโมงยังได้ประโยชน์กว่า นี่มันพูดให้มันโง่เอง ไอ้คนพูดมันพูดไปมันโง่เอง เพราะมันไม่รู้ว่าการนั่งเข้าฌานตามแบบโยคีในอินเดียนะมันทำอะไร มันมองเห็นเป็นว่าไม่ได้ประโยชน์อะไร นอกนอกจากไปนั่งหลับตา นิ่งๆอยู่เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไร เขาจึง ถือว่าเข้าฌาน อย่างโง่โง่ตามแบบของชาวอินเดีย ตั้งร้อยปี สู้มาอ่านหนังสือ ปัจจุบันนี้สักสองสามชั่วโมงก็ไม่ได้